Aliens invading Earth for cocoa beans, thrice throughout the galaxy. They're coming soon, they're coming fast. I don't know if we can last. So we all need a savior to give them our planet Earth.
BoBoiBoy แก๊งจิ๋วซ่าพิทักษ์โลก สุภาพสตรีและสุภาพบุรุษเราจะถึงสถานีสุดท้ายในไม่ช้า ขอบคุณที่ได้เลือกยงพินแอโรเทรนเฮ้ยพระเจ้าจะได้เสร็จสักทีอดใจไปคาราโอเกะไม่ไหวแล้ว
<laughs>
<laughs> ต้อง warm up ซะก่อนโอ้ผีเสื้อตัวน้อยผีเสื้อแสนสวยของฉัน เฮ้ยไอ้หนูนายเข้ามาทำอะไรเนี่ย อะไรนะเปิดไมค์อยู่เหรอ อุ๊ยตายแล้ว เออมีปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยครับและเออ
อ๋อ
ขออภัยสำหรับความผิดพลาด <laughs> ขอบคุณที่ใจเย็นและเอออย่าไปบอกเจ้านายผมนะ
<laughs> สุดยอด ต้องไปบอกต๊อกอาบาแล้ว อืม
เจ้านายคะ เรามาถึง sector สุดท้ายแล้ว
ยอดไปเลย เริ่มการสแกน
กำลังสแกนแหล่งพลังงาน ข้อมูลแสดงให้เห็นแหล่งพลังงานจากบนดวงดาว
ดาวดวงไหน
ดาวโลกค่ะ
เออ ดาวโลกเลยพุ่งไปเต็มกำลัง
ประกาศ รถไฟจะมาเทียบท่าในไม่ช้าโปรดยืนอยู่หลังเส้นเหลืองด้วยครับ
เอ้ ย อดใจรอเจอหลานไม่ไหวแล้วสิ
ฮะ ขอบคุณที่มาบนรถไฟเป็นเพื่อนนะครับ
ไม่มีปัญหา ฝากทักทายต้องอาบาด้วยนะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
อืม บาย
บาย
ให้ตายสิ อยากเจอโต๊ะอาบาแล้วสิ
BoBoiBoy
อะต๊อก
BoBoiBoy
<laughs>
โตขึ้นเยอะเลย BoBoiBoy
เออคุณครับ
หืม
ผมไม่ใช่ BoBoiBoy
อ้าวเออ
ว้าวดูไม่แก่ลงเลยลุงต๊อก
นี่คิดว่ากอดใครอยู่กันน่ะไม่ใช่ฉันนะ
ฮะ เออ <laughs> โทษทีครับลุง
อืม
ฮะโกรธตัวเองเถอะ
ไงอะต๊อก
นี่ไม่ใช่ความผิดฉันนะฉันแก่ ในขณะที่เธอยังเด็ก
เป็นยังไงบ้างครับ
สบายดี เอาละกลับบ้านกัน
รู้อะไรไหมคนขับรถไฟลืมปิดไมค์ด้วยล่ะ
ควรโทษตัวเอง
เฮ้ ผมไม่รู้จักคุณ
ตรวจพบแหล่งพลังงานมหาศาลจากดาวดวงนี้ พลังงานโกโก้
ฮะพลังงานโกโก้ล่ะ
เย้แหมทำตามองบนไม่รู้จักเหรอ
รู้จักเนี่ยแค่ลืมเท่านั้นเอง
โกโก้เป็นสุดยอดแหล่งพลังงานในกาแล็กซี่ เชื่อว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว
โอ้ยเราต้องได้พลังนี้มา เปิดไฟทีสิ ขอภาพโฮโลแกรมดาวโลก อืม อืมรู้แล้วทำไมถึงมีโกโก้เยอะนัก ดูดาวดวงนี้ไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยด้วยซ้ำ
เออ ไม่ใช่ค่ะ นั่นดวงจันทร์
รู้แล้วนะ
อะโดทำเป็นรู้อุ้ย
หุบปาก คอมพิวเตอร์รวบรวมข้อมูลโกโก้บนโลกมา
เออเอาละถึงแล้วลง
ว้าวบ้านเก่ามากเลยต๊อก เหมือนคุณนี่แหละ
เออนี่ระวังปากหน่อยอยากนอนข้างถนนไหมล่ะฮะ เอาละเข้าไปซะ
<laughs>
บ้านนี้อาจจะไม่เท่าไรแต่ก็มีเพียบพร้อม
แล้วแต่เลยต๊อก
อืมโอเคนี่ห้องเธอ
ว้าวทำเองหมดเลยงั้นเหรอครับ
แง่สิใครจะทำ อืมน่าจะใช้ได้นะ
<laughs>
ไม่ได้อยู่ระยะยาวสักหน่อย
ว้าวสุดยอดเลย
ดีนะที่เธอมา จะได้มีคนมาช่วยที่ร้านเพิ่ม เออ เออสงสัยคงไม่ได้ช่วยแม่ก็คงจะเหนื่อยจากการเดินทางแหละ BoBoiBoy ตื่นซะ
อ๋อ อืม
ราตรีสวัสดิ์โบโบ
อืม
ยหลับฝันดี
ดูเหมือนดาวโลกจะใช้โกโก้เป็นทรัพยากรอาหาร
อาหารแหละหมายถึงกินโกโก้เนี่ยนะแต่โกโก้เป็นแหล่งพลังงานที่มีค่าของจักรวาลเลยนะ
โอ้แมวน่าเจ้านายเองก็เพิ่งรู้
หุบปากเดินทางไปโลกแล้วเตรียมตัวทำการประกาศฉันจะทำให้พวกมนุษย์ยอมมอบโกโก้มาให้หมด <laughs>
ต๊อกอาบาต๊อกอาบาอืมเขาไปไหนแล้ว ฮะ เอออืม ฮะ เจอกันที่คาเฟ่เหรอ <laughs> โอเคล็อกประตูเช็คต่อไปทักทายแฮนนา หึหน้าตาเธอเป็นแบบนี้เหรอฮะแฮนนา
ไงบอยบอย
เฮ้ ย แล้วนี่เธอทำแบบนั้นทำไมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวรู้ชื่อฉันได้ยังไงอะ
อ๋อต๊อกอาบาบอกนะ
ใช่ชอบเมาส์ประจำโอ้เออต๊อกอาบาบอกขอบคุณสำหรับคุกกี้เมื่อวาน
ยินดีมากต๊อกอาบาคงชอบคุกกี้มากสิ
ไม่รู้สิมั้งนะโอเคแฮนนาฉันต้องไปที่คาเฟ่ของต๊อกอาบา
คาเฟ่ของต๊อกอาบาเหรอ
ใช่
โอ้ง่ายจะตายนายแค่เลี้ยวขวาแล้วก็
โอ้ไม่ไม่เป็นไรต๊อกอาบาก็เขียนเอาไว้แล้วไว้เจอกันนะ
เออเจอกัน
เอาละก่อนอื่นเดินลงบันไดใกล้บ้านฉันแล้วข้ามถนนอย่าลืมมองซ้ายมองขวาล่ะหลังจากเดินไปไม่กี่ก้าวนายจะเจอเนินต้องระวังล่ะเพราะมีหมาดุๆตรงหัวมุม
เออ
ผ่านแถวต้นยางไปจะเจอชายหาด ก็แค่ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆจนเจอคาเฟ่ของฉัน
หนึ่งชั่วโมงต่อมา
เฮ้อมาถึงจนได้
เออเอ้ยผมเหนื่อยมากเลยนี่ปู่เดินมาแบบนี้เองทุกวันเลยเหรอทำได้ยังไงกันเนี่ย
โอ้ไม่ต้องห่วง ฉันมีจักรยานขับมาตามถนนนั่น
เออ เอ้ย อะไรกัน
<laughs>
งั้นจะให้เดินมาทำไมกันเนี่ย
แล้วทำไมล่ะนึกว่าเธออยากจะออกกำลังกาย
เฮ้ยขอบคุณแล้วกัน
โอ้
ไงบอยบอยใช้เวลาน่าดูเลยสิท่า
อืม
แหม ฉันก็กะจะบอกทางอยู่
ไม่ใช่ฉันไม่อยากรู้นะแต่ฉันไม่กล้าถามมีมี่
ฮะมิมี่เหรอฉันแฮนนา
อ๋องั้นเหรอนึกว่ามีมี่แฮะ
ฮะฉันจำชื่อนายได้แต่นายจำฉันไม่ได้
เอาละเงียบๆเลยทั้งคู่อย่ามาทำลูกค้าฉันกลัว
เฮ้ ที่นี่คืออะไรเนะ
อะไรกันที่นี่สุดยอดที่สุดเลย
หืม นายเป็นใครกันเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ประเด็นขอแนะให้แล้วกัน ขอเสนอต๊อกอาบาโคโคเทียม
นี่ใครนะต๊อกอาบา
เขาชื่อ Gopal
ร้านของต๊อกอาบา
ชอบมาขอของฟรีตลอด
จะเสิร์ฟอาหารกับเครื่องดื่มจำพวกช็อกโกแลตมีช็อกโกแลตเค้กไอศครีมช็อกโกแลตกับ choco banana และของเด็ด ช็อกโกแลตร้านต๊อกอาบาสูตรพิเศษ
ฉันว่าหมอนี่ไม่ค่อยจะปกตินะ
ต๊อกอาบามักให้สิ่งที่ดีที่สุดมาพร้อมคำขวัญรับประกันความพอใจ ถ้าเป็นลูกค้าพิเศษแบบฉันก็จะได้ส่วนลดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
นี่
ฮะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันไม่เคยพูดเลย
<laughs> ไง
อ๋อ เออฉันโบ BoBoiBoy
Gopal เพื่อนใหม่ของนายต๊อกอาบาในเมื่อฉันเป็นเพื่อนซีเขาขอช็อกโกแลตร้อนฟรีได้ไหม
อือหือฟรีตลอด
อะไรอ่ะฉันก็แค่ถามเอง
BoBoiBoy รับโทรศัพท์
ฮัลโหล
สวัสดีต๊อกอาบา
โอ้นี่ไม่ใช่ต๊อกอาบา
โอ้นี่ BoBoiBoy เหรอ
เออใช่ใช่
ฉันหญิงและฉันก็อยากสั่ง
ได้เลยเอาอะไรล่ะ
ช็อกโกแลตร้อนสูตรพิเศษหนึ่งที่
โอเคต๊อกอาบาช็อกโกแลตร้อนพิเศษที่หนึ่ง
เออฉันทานนี่นะ
อืมทานที่นี่ ฮะ
เออขอบคุณ <laughs>
ยินดีมาก นี่หญิงทำไมไม่สั่งหน้าร้านแทนล่ะ
ฉันอายนะ
ฮึอย่าไปสนก็แบบนั้นประจำดูทีวีกันดีกว่า
เอ้ย
สวัสดีชาวโลก ฉันคืออาดูดูจากดาวอาตตาติกา
ฮะ
จงส่งมอบเมล็ดโกโก้ทั้งหมดไม่งั้นแกได้พินาศแน่
ฮะเฮ้ยจะเปลี่ยนช่องทำไมอ่ะ
น่าเบื่อ
เปล่าสักหน่อย
ดูเหมือนชาวโลกจะไม่กลัวท่านเลย
หน่อยให้ตายสิ
เจ้านายผมได้ข้อมูลจากชาวโลกแล้วผลลัพธ์มันน่ากลัวมาก
เฮ้ มีอะไรพลบ
ลองดูสิครับเจ้านายดูสิ่งที่พวกมนุษย์ทำกับเอเลี่ยนอย่างท่านสิครับ พวกมันหั่นเอเลี่ยนเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ไปต้มในน้ำเดือด
โอ้ ย โอ้
ตบท้ายด้วยบังคับให้เด็กๆกินเอเลี่ยนด้วยกินจนเรียบหมดเลย
ย เอ้ย มันกล้าดียังไงถึงทำเรื่องเลวร้ายกับเอเลี่ยนตัวเขียวแบบนี้
เอ้ยดีที่ฉันสีม่วง
เพราะงั้นพวกมันจึงไม่กลัวท่านเลย
ดูเหมือนจะไม่มีทางเลือก สงสัยจะต้องใช้ก้อนพลังงานแล้ว
แต่นายท่านก้อนพลังงานต้องใช้แหล่งพลังงานปริมาณมากเพื่อจะใช้งานน่ะ
ฉันรู้ ก็ใช้พลังจากโกโก้ไงลบออกไปขโมยโกโก้มาซะ
เออทำไมต้องเป็นผมด้วย
เพราะว่าแกตัวม่วงไงเล่า
ไอ้ตายสิทำไมต้องเกิดมาสีม่วง
เอาละหนุ่มน้อยฉันจะไปข้างนอกฝากดูร้านให้ด้วย
แต่แต่ว่ายังไม่รู้ว่าต้องทำยังไงถ้าเกิดลูกค้ามาเยอะล่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกน่าไม่ใช่เอเลี่ยนสักหน่อยบาย
เฮ้ย พูดก็ง่ายนะสิถ้าเกิดเอเลี่ยนมาจริงๆล่ะจะเป็นยังไง ฮะ เออ
เอ้ยเกือบไปแล้ว เออ เออโอ้ไม่พวกมันก็กินเอเลี่ยนตัวม่วงอะ
โอ้ เฮ้ยไอ้ขี้ขโมย กลับมาเฮ้ย
อยากกินฉันนะฉันไม่อร่อยหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หยุดนะหยุดนะ ฉันตายแน่ ต้องอาบาเอาฉันตายแน่ เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะฮะ นั่นใช่ที่ฉันคิดไหมเนี่ย
เจ้านายขโมยโกโก้มาสำเร็จแล้ว
ดี
เย้ขอบคุณกันแล้วว่าต้องอุ้ย ผมทำอะไรผิดเนี่ย
แกได้ข้อมูลมาผิดแล้ว
เหล่าชาวโลกไม่กินเอเลี่ยนสีเขียวเอเลี่ยนสีเขียวที่เห็นในรูปที่จริงเป็นผัก
ฮะ
นี่หยุดเลยนะ แกคิดว่าแกจะไปไหนฮะ
เอ้ย
เออก็แค่จะเอาไปคืนน่ะ
ฉันบอกให้แกเอาไปคืนหรือไง มาดิ
ในเมื่อรู้แล้วว่ามนุษย์ไม่อันตรายเราก็ไม่ต้องใช้โกโก้เพื่อเปิดระบบพลังงานจริงไหม
คอมพิวเตอร์ตบมันซะ
ได้ค่ะนายท่าน
โอ้ยโอ้ตบหัวหมุนเลยเอ้ยเอ้ย
ไอ้ง้อ นี่เป็นเพียงโอกาสเดียวที่เราจะเปิดระบบ Power Sphere ด้วยพลังโกโก้ได้ด้วยพลัง Power Sphere เราจะพิชิตโลกและยึดโกโก้มาให้หมด
โอ้เจ็บจัง
พอที ตามมาที่คลังอาวุธ
เฮ้นั่นเอเลี่ยนที่เห็นในทีวีนี่นะ
คอมพิวเตอร์ ใส่โกโก้ได้เลย
ค่ะนายท่าน
<laughs> ยอดไปเลยเดี๋ยวพลังงานโกโก้ก็จะสามารถใช้ power sphere ได้แล้ว
เอามาใช้แบบนี้นี่เอง ต้องเอาโกโก้กลับมา
นายท่าน Power Sphere ต้องใช้เวลาสักพักจึงจะทำงานได้เต็มที่
ฮะฉันอยากเห็นพลังของมันแล้วอะ
เอ๊ะมองทำไมฮือ
อ่าคอมพิวเตอร์ลองทดสอบกับเจ้าโพลบซะ
ค่ะนายท่าน
เหรอ
เป็นไงบ้างโพลบแกคิดว่าไง
คิดว่าไงเหรอคิดว่าเออคิดว่าคิดว่าโกโก้เนี่ยอร่อยมากเลย
อ่าฮะ ไง
อืม อืม อืมอืมงงักงักงัก
ครับ
นายท่านโพลบเข้าไปในห้องแลบ
คอมพิวเตอร์เปิดไฟทั้งหมดซะ <laughs>
ฉันซูเปอร์โพลบจงกลัวพลังฉันซะอือ
เฮ้พอแล้วนะ
โอ้
อะไรก็อยากเป่ายานทั้งลำเหรอต้องการงั้นใช่ไหม
นายท่านพลังงานจากบอลเปิดใช้งานแล้ว
ยอดเยี่ยมมากมากับฉัน
ฮ่าฮ่า
ตอบนายท่าน <laughs> เดี๋ยวพลังจากบอลและซุปเปอร์พลบยังไงเราก็ต้อง
ไงพอดีผ่านมา
นายท่านนั่น Power Sphere
พลบไปจับมา คอมพิวเตอร์ปิดทางออกทั้งหมด
เออเจ้านายอยู่ไหนทำไมหัวเบาๆ
เอ่อเอ่อ
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย
นายท่านเขาหนีไปกับ Power Sphere แล้ว
กล้าดียังไง จับมัน
มาอยู่นี่เอง BoBoiBoy ไปอยู่ไหนมา
ผมไปไล่จับเอเลี่ยนมาเพราะว่ามันขโมยโกโก้เรา แล้ว
อ๋อ
พอพยายามจะเอาคืนก็มีหุ่นยนต์เอเลี่ยนยักษ์ไล่ตามผม
อืมวันนี้นายได้โกโก้พอแล้ว
เออต๊ออาบาได้ฟังที่ผมพูดบ้างไหมเนี่ย
แน่นอนสิมาเถอะกลับบ้านกันฉันว่าวันนี้พอแล้วล่ะ
อืม เมื่อกี้ฝันไปหรือเปล่านะ ไม่เอาน่า BoBoiBoy จะเชื่อไม่ได้ว่าเอเลี่ยนมีจริง
รู้แล้ว
เออเฮ้ยโอ้ไม่นะ โอ้ไม่ นี่นายนายคือ power sphere ของอดูดูนี่
ฮะอะดูดูเหรอฉันชื่อออโต้บอท
นายต้องการอะไรอะบอกมานะ
ฉันจะให้พลังกับนาย
ฮะพลังเหรอ
ใช่พลัง เออ
นายท่านตรวจพบคลื่นพลังงานสนามแม่เหล็กแรงสูง
พลังจาก Power Sphere นั่นแน่ตามหาพิกัดมา
ว้าวอะไรเนี่ย
กำไลพลัง
ว้าวแล้วเอามาให้ฉันทำไมอ่ะ
เออเอาก็นายเปิดใช้งานฉันนี่
อืมอ๋อใช่ถูกแล้ว แล้วทำอะไรได้บ้างล่ะ
ว้าวพลังควบคุมธาตุนายสามารถควบคุมพลังจากธาตุต่างๆที่มีอยู่บนดาวดวงนี้ได้
เยี่ยม แล้วจะใช้พลังได้ยังไงล่ะ
มีสติที่จะใช้พลังนี้ต้องผ่านการฝึกฝนมากมายมันเป็นพลังที่ควบคุมยากที่สุด ว้าวนายเพิ่งจะใช้พลังสายฟ้าทำได้ยังไงเนี่ย
ฮะดูนี่นะ
เฮ้ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
แล้วเมื่อกี้ฉันทำได้ยังไงอ่ะอืม ร้อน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 
โอ้สงสัยคืนนี้ฝนคงตก
ว้าวเจ๋งพลังลมละ
ฮ่า สุดยอด
BoBoiBoy ปิดหน้าต่างซะ
โอ้ต๊อกอาบาโอ้ไม่ฉันต้องกลับเข้าไปละ
โอ้ BoBoiBoy เกิดแผ่นดินไหวหมอบลง
ฮะ พูดเรื่องอะไรนะ
เอ๊ะ เอองั้นก็ได้ปิดหน้าต่างซะเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว
โอเคต๊อก เกือบไปแล้วไง <laughs> ฉันเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
ว้าวนั่นพลังธาตุดิน
โอ้ยแผ่นดินไหว
It doesn't matter if the skies are gray. Come on, everybody, let's go out anyway. We'll take on anything that comes our way.
Take my hand, we're going on an adventure. We'll sure enjoy it somehow. There's no better time than now. And don't be afraid, just leave your doubts behind. It's gonna blow your mind. Just let it take you away. Hang on tight, let's go for a ride. We're right on time. Hang on tight, hang on tight.